สวัสดีครับผมช่างแขกจัดให้วันนี้ช่างแขกจะมาแนะนำนะท่านผู้ชมนะที่เจอปัญหาแบบนี้นะครับฟิวนะของท่านผู้ชมนะบางทีก็รุ่นนี้ก็หาซื้อยากนะ บางร้านเล็กๆก็จะไม่มีนะครับมันเป็นฟิวรุ่นใหญ่เหมือนกันนะ อาจจะเป็น ปลั๊กของท่านผู้ชมนะที่เป็นฟิวนี้หรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะค่ำคืนหาซื้อยากนะเนี่ย มันขาดยังไงผมจะวัดให้ดูนะครับ ปกติมันต้องขึ้นนะครับต้องขึ้นเนี่ยวัดค่าโอห์มนะครับมันต้องขึ้นนะครับเห็นไหมเนี่ยไม่ขึ้นดูเข็มครับไม่ขึ้น เดี๋ยวเราต่อด้านนี้จะขึ้นเห็นไหมเนี่ยนี่ขึ้นแต่เราวัดตรงนี้ไม่ขึ้นนะครับเห็นไหม วันนี้ช่างแขกจะมาแนะนำวิธีการต่อตัวนี้นะครับ ทำยังไงนะครับต่อฟิวตัวนี้ใช้กลับมาใช้ใหม่ได้นะครับ อันดับแรกเราก็ต้องมีนะ ไฟแช็กด้วยนะครับเพื่อจะลนตัวนี้นะครับ ลน ร้อนนิดนึงครับผมนะครับแล้วก็ใช้ ครีมนะครับหมุนตัวนี้ออกนะ ออกแล้วครับ เสร็จแล้วเราก็จะดึงตัวนี้ออก ดึง ดึงให้มันขาดเลยครับดึงแบบนี้ ด้านนี้ ด้านนี้ไม่ออก นี่ด้านนี้ก็ต้องดึงออกนี่ ร้อนหน่อยครับแล้วดึงนี้ออกเนี่ย เห็นไหมอันนี้ทิ้งนะครับเหลือแค่นี้นะครับ เราก็จะ หานะ สายไฟฝอยแบบนี้นะครับเนี่ยสายไฟฝอยเนี่ยผมทำให้ผมดูแต่ว่าเราเข้าแค่เอาแค่สองเส้นพอนะสองเส้น สองเส้นแบบนี้นะครับแล้วผมนี่ผมพันไว้แล้วนะครับ ที่ไม่ต้องเสียเวลาเนี่ยพันไว้แบบนี้นะครับนี่สองเส้นนะครับ วิธีการนะครับก็แค่แบบนี้นะครับยัดใส่แบบนี้นะครับนะ แบบนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้แล้วก็ใส่แบบนี้นะครับผมนะ นี่ตัวนี้ บิดๆหน่อยครับมันจะยากนิดนึง เสร็จแล้วเราก็ นะครับ ของเล็กๆอาจจะจับยากนิดนึงครับผม นี่แบบนี้ แล้วก็พับนะครับผมแล้วพับพับตรงนี้นิดนึงแล้วก็ยัดตัวนี้ใส่ ยัดใส่ กดเข้าไปแบบนี้นะครับด้านนี้ถ้าเกิดว่ามันยาวเกินไปใช่ไหม แล้วก็ตัดออกนิดนึงนะย้ำยาวเกินไป นี่แค่นี้พอนะครับ เสร็จแล้วเราก็ด้านนี้ด้านนี้เราก็พับแบบนี้ แล้วก็กดตัวนี้เข้าไปนี่ดันแบบนี้นะครับเห็นไหม อย่าให้อ่ามันโผล่นะครับให้มันให้มันชนๆแบบนี้นะครับเห็นไหมแบบนี้นะครับแล้วผมจะวัด ค่าโอห์มให้ดูนะครับมันต้องขึ้นแบบนี้นะครับ เห็นไหม ดูตรงนี้นะครับมันต้องขึ้นแบบนี้นะครับนี่เวลาวัดปุ๊บมันต้องขึ้นนะครับนี่จับดูตรงนี้นะครับเห็นไหม จับดูตรงนี้ครับถ่ายตรงนี้ครับนี่ นี่ตรงนี้นะครับ มาเข็มต้องขึ้นนะครับนี่เข็มต้องขึ้นแบบนี้นะครับเห็นไหมนี่ ขึ้นแบบนี้นะครับแปลว่าใช้ได้ครับตัวนี้นะครับใช้แบบชั่วคราวได้นะครับผมนี่ตัวนี้ถ้าเกิดว่า เรามีเวลานะไปในเมืองหรือว่า ตอนเช้าเราก็สามารถไปซื้อแบบนี้มาได้นะครับผมนะ ทำง่ายๆนะครับผมนะ เพราะว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับหลายท่านนะที่ฟิวส์ของท่านผู้ชมนะขาดแบบนี้จะเป็นฟิวส์ใหญ่ฟิวส์เล็กก็สามารถ ทำแบบช่างแขกได้นะลองไปทำดูนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดหัวใจช่างแขกนะครับสวัสดีครับผม